วันนี้ก็มา Insight ข้างเตียงนะครับ M Med Clinic สาขาอุบลราชธานีนะครับอ่ะก็ลูกค้าคนนี้มาฉีดวิตามินนะครับ แล้วมาฉีดวิตามินเนี่ยดียังไงบ้างครับ
ก็บอกจริงๆว่าวิตามินเนี่ยวันนี้เราใช้โปรแกรมของออร่านะคะ โปรแกรมของออร่าเนี่ยตัวนี้คือ top แล้ว อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญแล้วทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะ
อืมอืม
แล้วตัวนี้มันชะลอริ้วรอยตามวัยด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าอายุพออายุมันมากขึ้นเนี่ยวิตามินเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ดังนั้น สำหรับตัวหญิงเองบอกเลยว่าวิตามินผิวหรือวิตามินพวกนี้จำเป็นสำหรับหญิงมาก เพราะหนึ่งเรานอนน้อย พักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยพวกวิตามินนี้จำเป็นและไหนจะโดนแดดอีกแดดสมัยนี้แรงด้วยค่ะ ดังนั้นวิตามินจำเป็นค่ะ
อืมเห็นผิวขาวๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วสวยๆอย่างเงี้ยแสดงว่าฉีดประจำครับบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ปกติก็ ถ้าแบบผิวมันแบบหนักหน่อยก็จะ2 อาทิตย์ครั้งนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบไม่ได้ออกแดดหรือว่าพักผ่อนเพียงพอก็จะ อาจจะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ที่เราใช้ชีวิตนะคะ
อืมมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะผมเห็นเนาะนะครับอ่ะยังไงก็เชิญชวนชาวอุบลราชธานีเนาะอ่ะขอเชิญชวนเป็นภาษาอีสานหน่อยสิ
ดีค่ะดี ค่ะ ก็เชิญชวนชาวอุบลราชธานีนะคะเอ็มเมดสาขาอุบลนะคะ ตอนนี้มาเปิดอยู่สาขาอุบลแล้ว แต่ก่อนหน้านี้หญิงเคยรักษาเอ็มเมดสาขารามคำแหง79เป็นตัวยงเลย แต่ตอนนี้มากลับมาบ้านก็เลยมาใส่เอ็มเมดสาขาอุบลดังนั้นเชิญชวนหมู่เพื่อนๆทั้งหลายนะคะ คุณพี่คุณอานะคะ มาสาขาเอ็มเมดสาขาอุบลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันครับ เพราะความสวยยอมกันไม่ได้
เพราะความสวยยอมกันไม่ได้
เพราะความสวยยอมกันไม่ได้